สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับบนช่อง คนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปที่ งวดที่แล้วนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวแอดมินจะพามาดูตัวเลขตรงนี้นะท่านผู้ชม51ออกไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะงวดก่อนนู้นนะท่านผู้ชมงวดที่แล้วออก04นะท่านผู้ชมเนาะ ที่เหลือก็คือ789ด้านบนนะท่านผู้ชมที่ยังไม่ออกเนาะ ก็อย่าลืมนะครับ วันนั้นเรามาถ่ายทำให้ช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับสำหรับตัวเลขนี้เนาะแต่งวดนี้เราก็จะพามาดูอีกในช่องคน ส่องเลขนะท่านผู้ชม ด้านล่างออกไปแล้วนะท่านผู้ชม51เนาะ04ออกไปแล้วเนาะ ก็เหลือด้านบนนะท่านผู้ชมเนาะ89นะท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะเก็บไปพิจารณา ก็เป็นแนวทางในงวดนี้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขนะท่านผู้ชม กับ ผีเรือล่มทั้งห้านะท่านผู้ชมเนาะ กับเรือลำที่สองนะท่านผู้ชมเนาะส่วนใครที่อยากดูขอหวยแม่พายก็อย่าลืมเข้าไปดูที่ช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม แอดมินก็ขอไปแล้วเนาะ แต่ ช่องคนส่องเลขเราก็จะมาทำ มาขอตัวเลขนะท่านผู้ชม กับหัวเรือลำที่สองนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับใครที่อยากดูหวยไม้พายนะท่านผู้ชม ก็เข้าไปดูในช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับใครที่อยากจะดูหวยไม้พายนะท่านผู้ชม อันนี้เป็นหัวเรือลำที่สองนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูนะท่านผู้ชมว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชมเนาะภาพและเสียงโดยแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชมอยู่กับวัดผีเรือล่ม หัวเรือลำที่สองนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมเห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ มาพูดมาคุยกันได้นะท่านผู้ชม สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่ผีเรือล่มทั้งห้า ช่วยดลบันดาลให้มองเห็นตัวเลขด้วยนะครับขอโชคขอลาภเนาะ ให้แฟนช่องคนส่องเลขก็ได้มองเห็นตัวเลขชัดเจนนะครับแม่เนาะ มีมดแดงด้วยนะท่านผู้ชมเห็นไหม เดี๋ยวค่อยๆส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเพราะว่าหัวเรือลำที่สองนี้เนาะ ก็ให้ตัวเลขมาถูกหลายงวดเหมือนกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวงวดนี้มาดูนะท่านผู้ชมเนาะว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะ ค่อยๆส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ค่อยๆส่องไปด้วยกันนะครับเห็นตัวไหนแคปหน้าจอไว้เลยนะท่านผู้ชมเพราะว่าคนเราอาจจะมี โชคลาภไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนท่านผู้ชมอย่าลืมแคปหน้าจอไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นไหมท่านผู้ชมตัวเลข ทำไมมดแดงมาเกาะอันนั้นนะตัวหนึ่งท่านผู้ชม เดี๋ยวนะมดแดงเขาเห็นอะไร ตรงนี้นะท่านผู้ชม ตัวเลขน่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าอยู่กับมดแดงหรือเปล่าท่านผู้ชมนะมดแดงจะกัดมือแอดมิน <laughs> ขอตัวเลขหน่อยเด้อตรงนี้แหละมั้งเห็นมดแดงไต่ขึ้นไปแล้วนะ เห็นไหมท่านผู้ชม อันนี้เลข5นะท่านผู้ชมนี่ อันนี้เหมือนเลข7นะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมเนี่ยเลข7อันนี้เลข5นะท่านผู้ชม ใช่ไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวลองรูปอีกรอบนึงดีกว่าเนาะท่านผู้ชมเนาะ เลข7หรือเลข8นี่น่าจะเป็น7นะท่านผู้ชมเนี่ย7หรือ8อันนี้เลข8นะท่านผู้ชมนี่ 8อันนี้น่าจะเป็นเลข9นะท่านผู้ชมเนาะ น่าจะใช่9นะท่านผู้ชม8998นะท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้เนาะ8998นะท่านผู้ชมส่วนตรงนี้เป็น57นะท่านผู้ชม เนี่ยเลข7นี่เลข5นะท่านผู้ชมเนาะ มองเห็นเหมือนแอดมินหรือเปล่าท่านผู้ชม แต่ละคนแต่ละสายตาจะมองเห็นไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชม ตัวเลขมี2คู่ชุดนะท่านผู้ชมเนาะ8998 5775นะท่านผู้ชมสำหรับตรงหัวเรือนะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวให้มองมุมไกลๆเนาะจะได้เห็นหมดเนาะ เห็นไหมท่านผู้ชม8998ท่านผู้ชมเนาะแล้วก็จะเป็น5775เนาะ2คู่ชุดนะท่านผู้ชมเนาะ จากหัวเรือลำที่2นะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมแคปหน้าจอไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเรากับแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชมที่นี่คือเรือลำที่2ที่วัดผีเรือล่มนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขเราได้มาแล้วนะท่านผู้ชม อันนี้เป็นเรือลำที่2นะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนตรงนู้นเป็นชุดนะท่านผู้ชมที่คนเนาะที่เขาถูกหวย ถูกลอตเตอรี่เข้ามาถวายนะท่านผู้ชมเนาะ เสื้อผ้าก็เยอะแยะมากมายนะท่านผู้ชม ที่มีผู้ใจบุญที่เขาถูกหวยถูกลอตเตอรี่เนาะเขานำมา ถวายแด่แม่นางผีเรือล่มนะท่านผู้ชม ฝั่งนู้นก็จะเป็นเรือลำที่หนึ่งนะท่านผู้ชมนะที่เรามองเห็นในขณะนี้นะท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นหัวเรือลำที่หนึ่งแล้วก็ตรงนั้นเป็นไม้พายนะท่านผู้ชม ส่วนไม้พายแอดมินก็ขอไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ ก็เข้าไปดูทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงได้เลยนะท่านผู้ชม แต่คลิปนี้เรามาอยู่กับหัวเรือลำที่สองนะท่านผู้ชมเนาะ กับช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชม ตัวเลขเราได้มาแล้วนะครับสำหรับหัวเรือลำที่สองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวพาแอดมินจะพาไปดูอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะเห็นตัวไหนก็แคปหน้าจอไว้ ด้วยนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเรากับแอดมินเทพนะท่านผู้ชม ทางช่องคนส่องเลขนะครับสำหรับคนที่อยากจะดูไม้พายนะท่านผู้ชม ก็เข้าไปดูในช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงได้เลยนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวไหนแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นหัวเรือลำที่สองนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวเลขตัวไหนก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ แต่แอดมินจะซูมเข้าไปให้ดูนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนก็แคปหน้าจอไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะเห็นตัวเลขตัวไหน ก็แคปหน้าจอไว้ด้วยแล้วก็แล้วกันนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขที่เราเห็นจุดนี้นะท่านผู้ชม ก็จะเป็นเลข89นะท่านผู้ชมเลข8อยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ปลายมือแอดมินนะท่านผู้ชมตัวนี้เลข9นะท่านผู้ชมเนาะ8998นะท่านผู้ชม ส่วนตรงนี้เป็นเลข57นะท่านผู้ชมนะ57อยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม5775นะครับสองคู่ชุดสวยๆนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวเลขตัวไหนแคปหน้าจอไว้เลยนะท่านผู้ชมนี่คือหัวเรือลำที่สองนะท่านผู้ชม เห็นชัดเจนไหมท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวไหนแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับกับหัวเรือลำที่สองนะท่านผู้ชม เป็นอย่างไรกันบ้างท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเนาะ ชื่นชอบกันหรือเปล่าท่านผู้ชมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันล่างคลิปด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขสวยๆที่วัดผีเรือล่มนะท่านผู้ชมหรือวัดเทพชัยมงคลนั่นเองนะท่านผู้ชม นี่คือเรือลำที่สองนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขเราได้มาแล้วนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเนาะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่องคนส่องเลขนะครับ ฝากกดติดตามให้แอดมินด้วยนะท่านผู้ชมขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับทุกๆท่าน ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามสำหรับคลิปนี้ เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ